มหึมามหาเศรษฐีตีชึงหลังหนึ่ง
อะไรติดชึ่ง
ติตีชึง มีคุณผู้หญิง ชื่อคุณผู้หญิงจะรวย แต่เธอคนนี้ก็ไม่รวยสักที และคุณผู้ชายของเธอนั่นคือสามีของเธอชื่อคุณชายสงบเสงี่ยม และมีลูกสาวหนึ่งคน เธอน่ารักมาก เธอมีชื่อว่าคิตตี้มุ้งมิ้งฟุ้งฟิง
น่ารักมากจริงๆค่ะคิตตี้
อยู่มาวันหนึ่งคุณชายสงบเสงี่ยมได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ คุณหญิงจรวยจึงได้จ้างผู้ช่วยพยาบาลมาดูแล และผู้ช่วยพยาบาลทั้งสอง เธอชื่อว่าสลวย และสวยใส อยู่มาวันหนึ่งนน้องคิตตี้มุ้งมิ้งฟุ้งฟิงได้เข้าไปหยอกล้อเล่นกับคุณพ่อ
พ่อ อันนี้อะไรเนี่ย พ่อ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  อันนี้อะไรหรอ หิวข้าวไหม เราเคี้ยวอะไรอ่ะ อุ้ย เล่นกับหนูเปล่า
ทันใดนั้น จึงทำให้ถุงอุจจาระของคุณพ่อหลุด
อะไรเนี่ยทั้งลูกทั้งผัวเลย ทำอะไรกันเนี่ยเลอะเทอะไปหมด คุณพยาบาลอยู่ไหน
มาแล้วค่ะ
เคลียร์เคลียร์ด่วนเลยทำความสะอาด
ค่ะ
สักครู่นะคะเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์แป๊บค่ะ ลูกก็ไม่ได้เรื่องปัญญาอ่อน มันเป็นที่แม่ ได้ใครมาก็ไม่รู้
อุปกรณ์ในการเช็ดทำความสะอาดนะคะ มีถุงมือที่แบบไม่ sterile ค่ะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิชชู่ค่ะ แล้วก็ถังขยะ
ติดเชื้อค่ะถังขยะติดเชื้ออยู่ไหนคะ
โยกโยกโยก เริ่มจากการใส่ถุงมือนะคะ
กี้กี้เอาอย่างนี้เจ๊ แล้วก็เช็ดสิ่งสกปรก
เริ่มเช็ดจากสิ่งที่สกปรกน้อยไปหาพื้นที่ที่สกปรกมากนะคะ
เช็ดสิ่งสกปรกก่อนด้วยกระดาษทิชชู่หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนหนึ่งครั้ง
ทิ้งในขยะที่ติดเชื้อค่ะ
แล้วเช็ดตามด้วย แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเช็ดจากวนจากข้างนอกเข้าหาพื้นที่ด้านใน เสร็จแล้ว ใช้ผ้าเช็ด ใช้ผ้าใช้น้ำเช็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ น้ำใช้น้ำหรือว่าสารขัดล้างอีกรอบ จากนั้นเช็ดให้แห้ง เสร็จเรียบร้อยก็ถอดถุงมือแล้วรีบล้างมือทันทีค่ะ
คุณผู้หญิงคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะลูก แล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ จบการแสดง เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อ
ละครของเราก็จบลงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ